สรุปประเด็นจากรายการคืนความสุขให้คนในชาตินะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายืนยันค่ะว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร พร้อมเตรียมเดินหน้าพัฒนาให้เกษตรกรสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ขณะเดียวกันยังขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายช่วยกันวางรากฐานประเทศให้มั่นคง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เปิดเผยผ่านรายการคืนความสุขให้กับคนในชาติว่าปัจจัยที่จะทำให้ประเทศเกิดรากฐานมั่นคงมั่งคั่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายควบคู่กับการสนับสนุนจากรัฐบาล โดยสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประเทศเกิดการพัฒนาคือการส่งเสริมงานด้านวิจัยและพัฒนามากขึ้นเพื่อต่อยอดให้เกิดมูลค่า
สำหรับการวางรากฐานให้กับประเทศของเรานั้นจำเป็นต้องมีการพัฒนาและก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วด้วยความมั่นคงและยั่งยืน โดยอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ภาคประชาชนนั้นจะมีความเข้มแข็ง ก็ต้องได้รับการดูแลและสนับสนุน จากทั้งภาครัฐและเอกชน การดำเนินการต่างๆนั้นรัฐบาลได้มอบหมายไปแล้วล้วนมุ่งเป้าหมายไปสู่วิสัยทัศน์ที่รัฐบาลได้กำหนดไว้แล้วทั้งสิ้นนะครับคือการที่จะทำให้ประเทศไทยและพี่น้องชาวไทยทุกคนมีความมั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืนนะครับ ในเรื่องของการลงทุนในการวิจัยและพัฒนามีความจำเป็นอย่างยิ่งเป็นสิ่งสำคัญในการเพิ่มขีดความสามารถของประเทศในการแข่งขัน แม้ว่าปัจจุบันจะมีอยู่หลายหน่วยงานที่เป็นแหล่งศึกษาวิจัยและพัฒนาเช่นสำนักงานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย รวมถึงองค์กรวิจัยอิสระเช่นสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร แต่วันนี้เราต้องการให้มีการบูรณาการร่วมกันนะครับทั้งในส่วนของแผนงานในส่วนของวัตถุประสงค์ ที่ร่วมกันนะครับ แล้วก็นำไปสู่การนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่โดยมีการบริหารในเรื่องกองทุนต่างๆนั้นให้เหมาะสมนะครับทั้งของภาครัฐและภาคเอกชน วันนี้เรายังขาดการลงทุนและการพัฒนาในด้านนี้อีกหลายด้านนะครับที่จะนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับประเทศไทย ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตสินค้าและบริการ ดังนั้นภาครัฐจะเร่งผลักดันให้เกิดการวิจัยและพัฒนาเพิ่มมากขึ้น
ส่วนการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรนั้นพลเอกประยุทธ์ระบุว่าจำเป็นที่ต้องสร้างชุมชนเกษตรกรให้เข้มแข็งควบคู่กับการสนับสนุนจากรัฐบาลที่ทำให้เกษตรกรมีความรู้สามารถพึ่งพาตนเองมีอำนาจต่อรองกับพ่อค้าคนกลางและมีตลาดรองรับเพื่อนำไปสู่การสร้างความเข้มแข็งที่ยั่งยืน
เราจำเป็นต้องเร่งดำเนินการวางรากฐานให้เป็นชุมชนเกษตรกรที่เข้มแข็ง หลังจากวันนั้นที่ผมได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวเกษตรกร ผมเข้าใจว่า ปัญหาในหลาย ๆ พื้นที่นั้นเกิดขึ้นอาจจะมาจากการปลูกฝังอุดมการณ์ที่ผิดไม่เข้าใจหลายท่านก็เข้ามาคุยกับผมนะครับแล้วก็บอกว่าเงินที่รัฐบาลได้ดำเนินการให้การสนับสนุนไปนั้นก็สามารถจะช่วยเหลือพวกเขาได้ในระดับหนึ่งแต่ก็อยากให้รัฐบาลโดยเฉพาะรัฐบาลปัจจุบันนั้น ให้มีการหนุนการแก้ปัญหาระยะยาวด้วยนอกจากการแก้ปัญหาระยะสั้น เหมือนเช่นที่ผ่านมานะครับสิ่งที่พวกเขาต้องการมากที่สุดก็คือต้องการให้รัฐบาลช่วยเหลือให้ชาวเกษตรกรมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งที่ผ่านมานั้นเขาก็บอกว่า ทุกรัฐบาลก็ยังไม่มีใครทำได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุด สำหรับในเรื่องของการรวมกลุ่มกันของสหกรณ์นั้นผมว่ามันมีความสำคัญที่สุดนะครับ เราจะได้สามารถช่วยได้ตรงนะครับช่วยให้เกษตรกรมีอำนาจต่อรองกับพ่อค้าคนกลางได้ช่วยในเรื่องของการจัดหาตลาดและช่องทางการจัดจำหน่ายการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆซึ่งพี่น้องเกษตรกร ก็จำเป็นต้องสร้างให้ชุมชนตนเองเข้มแข็งด้วยนะครับเป็นชุมชนที่พึ่งตนเอง ให้ได้นะครับนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้
พลเอกประยุทธ์ยังย้ำว่ารัฐบาลไม่นิ่งนอนใจต่อปัญหาราคาสินค้าที่เกินราคาสวนทางกับราคาน้ำมันที่ลดลงซึ่งได้ให้กรมการค้าภายในไปดูแลในเรื่องนี้เพื่อให้การขายสินค้าเกิดความเป็นธรรมกับประชาชน
สำหรับในกรณีที่ราคาน้ำมันตลาดโลกมีความผันผวนในช่วงนี้นะครับก็มีหลายฝ่ายร้องเรียนว่าราคาสินค้าทั่วไปนั้นแพงขึ้น รัฐบาลไม่นิ่งนอนใจในเรื่องนี้นะครับก็ได้สั่งการให้กระทรวงพาณิชย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปควบคุมเข้มงวด นะครับรวมทั้งกระทรวงมหาดไทยด้วยนะครับช่วยกันลงตรวจพื้นที่ไม่ให้มีการขายสินค้าเกินราคานะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับข้อมูลว่าราคาสินค้าส่วนประกอบนั้นไม่ค่อยขึ้นหรือขึ้นน้อยแต่เมื่อมาปรุงสำเร็จแล้วเนี่ยไปบวกราคากันมากเพราะว่า ก็เกรงว่าจะขายได้น้อยลงรายได้ก็ลดลงก็ต้องไปเพิ่มราคาในแต่ละจานแต่ละ ประเภทมากขึ้นอันนี้มันก็ไม่เป็นธรรมนะครับก็จะต้องขอร้องกันนะพูดคุยกับพ่อค้าคนกลางหรือผู้ประกอบการเกี่ยวกับร้านค้าอาหารจานเดียวนะสำเร็จรูปพวกนี้ด้วยนะครับจะต้องดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ก็เห็นใจกันนะครับวันนี้มันยามยากนะยามยากต้องช่วยกันถ้าทุกคนจะเอาตัวรอดกันหมดมันก็ไปไม่ได้นะ
ขณะที่การพัฒนาด้านการค้ารองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั้นพลเอกประยุทธ์ระบุว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญและเดินหน้าประกาศพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษแล้วใน 5 จังหวัดพร้อมกับการให้หน่วยงานลงพื้นที่ดำเนินการในด้านต่างๆเตรียมความพร้อมเศรษฐกิจชายแดนที่จะเติบโตขึ้นในช่วงปลายปีนี้